One, two, three, four.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอดิวอีกแล้ว วันนี้นะคะโอดิวก็จะมาเหมือน unbox haul รีวิวเอออะไรใดๆสักอย่างหนึ่งนะคะ มาเหอะทุกคนกระเป๋าใบใหม่ของอดิวที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย น้องคนนี้นะคะ Yves Saintlaurent นะคะ หรือว่า YSL นั่นเอง เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าที่โอดิวซื้อมาเนี่ยมันคือรุ่นไหน ซึ่งถ้าจากหน้าปกคลิปก็น่าจะเห็นแล้วแหละ เป็นโนลิต้านะคะทุกคน แกะแกะแกะ จริงๆมันก็แกะมาแล้วแหละค่ะ แกะดูไปแล้ว แล้วก็ใส่ให้เหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถุงผ้านะคะ แล้วก็จะเป็นการ์ดต่างๆเนาะ ดูการ์ดก่อน ประมาณนี้ซองใบเสร็จเนาะ แล้วก็เป็นแบบใบเสร็จอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะบอกกันเลยว่ากระเป๋าใบนี้โอดิวไม่ได้ซื้อมาเองจากช็อปหรือไม่ได้สั่งมาจากเว็บไซต์โอดิวอะซื้อเป็นมือสองนะ ต่อมาจากที่ ไอ จี ร้านหนึ่งเนาะเขาลงว่าเขาอะใช้แค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วอุปกรณ์ก็คือ full set อ่ะ เรามาดูตัวน้องกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นถุงผ้าเนาะที่ใส่น้องมานะ ก็ถึงตัวเอกของเรา ก็คือน้องกระเป๋าอันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะแกะไส้ข้างในให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งน้องเป็นหนังแกะนะคะทุกคน จะเป็นแบบนิ่มๆแบบนี้เลย แล้วสายเนี่ยก็จะมีเป็นสองแบบนะคะคน ก็คือเป็นสายโซ่นะคะ เป็นสีเหมือนทอง แต่คือไม่ได้ทองจ๋า เป็นแบบ เป็นแนวแบบวินเทจอะไรเงี้ย มันจะมีความเหมือนดำๆเหมือนลมลมควัน แล้วก็จะมีสายหนังตรงเนี้ยครึ่งนึง และที่เดียวชอบเนี่ย เพราะว่าน้องเนี่ยสะพายได้สองแบบนะคะ ก็คือเป็น crossbody เราแบบเนี้ย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเอาอันนี้ออกมาก่อนเนาะ แล้วก็สายโซ่เนี่ย ปื๊ดมาเกี่ยวแบบนี้ แล้วก็เป็นสะพายข้างแทนนะคะทุกคน แบบนี้แทน อ้าว อะไรขนาดนั้น ซึ่ง เอ่อ น้องเนี่ยจะมีเป็นอะไรเนี่ย เขาจะสแตมป์นะคะ YSL เนี่ยรอบเลยทุกคน มีหมดเลย รวมถึงเนี่ยในนี้ด้วย ก็ยังมีนะคะ ความกว้างของน้องนะคะ จะอยู่ที่หกเซนเนาะ ส่วนความสูงอยู่ที่สิบสามเซนนะคะ แล้วความยาวเนี่ยจะอยู่ที่สิบแปดเซน ซึ่งโอดิวอะตอนแรกก็คิดว่าน้องจะใหญ่กว่านี้ทุกคน พอเปิดกล่องมาคือแบบ น่าจะเท่าฝ่ามือได้ อันน้อยๆน่ารักน่ารักข้างในกระเป๋าเนี่ยเขาอ่ะจะเป็นช่องเปล่าๆแบบนี้นะคะ โล่งๆเนาะแล้วก็มีช่องตรงเนี้ยเล็กๆเนี้ยหนึ่งช่องนะคะ เอาไว้ใส่พวกการ์ดพวกบัตรอะไรเงี้ยก็คือได้หมดเลยนะไม่เชิงดูแลง่ายแล้วก็ไม่เชิงดูแลยากนะแต่แบบเออหนังนิ่มมากเลยจริงๆนะคะ น้องก็คือสามารถจุของได้ในระดับหนึ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดิวจะมาใส่ให้ดูดีกว่าว่าน้องสามารถใส่อะไรได้บ้าง อันแรกนะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ทุกคนใส่ไป ก็เป็นโทรศัพท์เนาะอ่าสิบสาม Pro แล้วก็เป็น ลิปสติกนะคะ ใส่ไป แล้วก็เป็นกุญแจรถ ใส่ไป อันนี้ก็คือแบบแน่นแล้วนะ ถ้าสมมติว่าดิวจะลองใส่กระจกเนาะอีกสักอันนึงกระจกแบบนี้
ก็จะอ้วน
เนี่ยมันจะแบบอ้วนแหละ เออ มันจะดูไม่สวยเลย ใส่เท่านี้นะคะ แล้วก็ปิดไปเลย จึ๊บ อะไรอย่างนี้ อ่ะทุกคนมันก็ยังพอได้อยู่นะ ปกติดิวเป็นคนที่ไม่ไม่ได้พกกระเป๋าตังค์แต่หยิบแต่โทรศัพท์ไปซะมากกว่าเนาะ ถือว่าเป็นใบที่น่ารักมากๆเลย ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตามาหรอก เพราะโอดิวก็ไม่เคยเห็น ไปเจอมาใน YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook ตัวแม่ป้ายา brand name จะบอกว่าเพจนี้คือเข้าปุ๊บอยากได้ทุกใบเลยนะคะ แล้วก็คือโดนน้องคนเนี้ยตกมาแบบงงๆมากเลย แล้วจะบอกว่าโอดิวอะไปดูในเว็บในอะไรเนี่ยคือโซเอาหมดเลยค่าตัวน้องเนี่ยตอนที่โอดิวดูนะ ประมาณไม่ใช่ประมาณหรอก สามหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ราคาของน้องนะคะ ขึ้นไปที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท ระยะเวลาที่ดิวดูแบบไม่ถึงเดือนอะตอนที่ สามหมื่นเก้าพันห้าสิบ มันยังมีของนะ สามารถกดได้เนาะถ้าจะเอา แต่ก็ยังแบบยังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งตอนเนี้ยไม่มีของไม่พอ ราคาขึ้นจ้าอะไรอย่างเงี้ยในช็อปไทยในนั้นก็คือแบบไม่มีเลยนะคะ ก็ไม่คิดได้ว่าจะแบบเออมีคนมาปล่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยได้น้องมา ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับน้อง Mini Bag NOLITA ถ้าคนไหนชอบหรือสนใจเนี่ยก็ลองไปดูในเว็บไซต์ดูก่อนนะคะเผื่ออาจจะมีคงมีของแบบมาบ้างแล้วอะไรอย่างงี้เนาะถ้าใครสนใจก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แนะนำนะคะ ถ้าเจอก็รีบซื้อเผื่อแบบน้องขึ้นราคาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่แน่ใจช่วงนี้กระเป๋าคือขึ้นราคาแบบบ่อยมากแทบทุกแบรนด์เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการเห่อของเพียงเท่านี้นะเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ว่าโอดิวจะมารีวิวอะไรหรือถ่ายอะไรให้ดูอีกสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย